Hi, my name is เจี๊ยบ อันยอง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานของพี่เจี๊ยบนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Eve นะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกตัวนะคะ อันนี้เป็นกันแดดที่ขาดไม่ได้ ไม่อยากหน้าแก่หน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ กันแดดค่ะ แล้วตัวนี้ชอบมากใช้ดีมากใช้แล้วแบบ happy สุดๆในชีวิตเลยที่เคยใช้มา เมื่อคืนน้องแมวเหมียวของพี่นะคะ ก็คือเรจจี้กับมักนะ มานอนบนเตียงกับพี่นะ เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีแมว พี่ก็มีความรู้สึกว่าทำไมเธอถึงให้แมวมานอนบนเตียง แต่ถ้าเรารู้จักรักษาความสะอาดนะคะ เขาก็มานอนด้วยได้ค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้มานอนทุกคืนหรอกนานๆทีจะมานอนทีนะจ๊ะ แล้วพี่เป็นคนที่เมื่อทาปากก็จะเหมือนแต่งหน้าเลยนะ พี่จะไม่ใช้รองพื้นไม่ใช้อะไรนะคะ ก็อาจจะใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงที่ใต้ตาเพราะว่าเป็นคนขอบตาค้ำแล้วก็เขียนคิ้วทาปากแค่นั้นเองจบ เน้นให้พื้นผิวหน้าดีนะ แล้วก็กันแดดเต็มที่ ตัวนี้เป็นของ Maybelline นะคะ ชอบมาก แล้วก็มาทำงานออนไลน์ค่ะ ก็คือต้องโพสต์นู่นโพสต์นี่นะคะ แล้วก็ต้องทำคลิปผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ อาจจะเหมือนกับว่า เฮ้ย ไม่เห็นพี่เจี๊ยบทำอะไรเลย แต่จริงๆแล้วระหว่างวันที่ไปทำงานนะคะ ไม่ได้อัดคลิปมาเฉยๆ ก็คือโพสต์โซเชียลอยู่ตลอดนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นคนที่พอหลังๆมานี่นะ อายุมากขึ้นผมก็เริ่มบางแล้วก็เริ่มร่วงนะจ๊ะ ก็เลยหันมาใช้น้ำมันตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันของสมุนไพรที่ชื่อว่าโรสแมรี่นะ ตั้งแต่ใช้มาก็ชอบมาก มีความรู้สึกว่าผมร่วงน้อยลงนะคะ ถูกใจมากๆเลย ก็แต่งตัวไปทำงานกันค่ะ เช่นเดิมนะ ผมพี่เจี๊ยบเนี่ยมันเป็นสองสีนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ พี่เจี๊ยบเคยย้อมผมเมื่อประมาณปีที่แล้วอะย้อมแทบจะเป็นสีทองเลยนะ ย้อมสีอ่อนมาก เสร็จแล้วพอไปสักพักใช่ไหม เวลาย้อมอะผมมันก็จะแห้งเสียใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะแบบผมเก่ามันก็จะงอกออกมาเป็นสีดำใช่ไหม พี่เจี๊ยบก็เลยเมื่อประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาย้อมเป็นสีดำทั้งหัวเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกมันก็ดำปี๋เลยนะ พอมาสักพักสักพักอยู่ๆไป ไอ้สีที่เราเคยทำสีไปอะ มันก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาล ด้วยความที่สีที่พี่ทำไปนะคะ มันเป็นสีที่อ่อนมากแทบจะเป็นสีทองนะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นผมสองสี ตอนแรกก็ยังแปลกใจ เฮ้ย แต่ว่าพออยู่ๆไปดูๆไปนะ ก็โอเคอยู่นะ เพราะมีความรู้สึกว่า เออ มันก็เก๋ไปอีกแบบผมสองสีแบบนี้ มันก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ <laughs> เข้าข้างตัวเองชมตัวเองด้วยนะว่ามันเป็นธรรมชาติดี ก็ไปทำงานกันค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะ อากาศเริ่มหนาวขึ้นแล้วนะ บางทีเดินออกไปนอกบ้านที่นี่จะ โอ้โห ฉันหนาว เธอเริ่มหนาวแล้ว อ้าว พักเบรกแล้วค่ะ ก็จัดชาเขียวเช่นเดิมนะ พี่เจี๊ยบทำ IF นะคะ ก็จะไปทานข้าวตอนประมาณหลังเที่ยง บางทีก็บ่ายโมงนะจ๊ะ แล้วช่วงนี้ก็ต้องระวังไม่ให้เป็นหวัดนะ เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานก็เป็นหวัดไอกันเยอะมากเลย แล้วก็ถึงเวลาของมื้อเที่ยงนะคะ พี่เจี๊ยบก็จะกินวิตามินหลายชนิดนะ ก็จะเป็นห่อหมกขนุนอ่อนที่ทำไว้ ระหว่างกินข้าวไปก็จะคุยกับเพื่อนร่วมงานไปนะจ๊ะ ก็ห่อข้าวเหนียวมาด้วย แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ต้ม2ใบนะ ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ ความสุขของพี่เจี๊ยบในแต่ละวันที่ทำงานก็คือการได้กินเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเวลากินแล้วมันเป็นความสุขใครเป็นเหมือนพี่มั่งนะ ก็พยายามจะกินผักเยอะๆอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ แล้วก็ไม่สนใจใครหรอกค่ะ ฉันกินของฉันลูกเดียวนะคะ ส่วนเพื่อนฝรั่งเขาก็กินขนมปังของเขาไป แล้วก็พักเบรกรอบสุดท้ายนะคะ ก็จัดนี่เลยค่ะอะโวคาโดแล้วก็ส้ม ช่วงนี้ส้มจะค่อนข้างรสหวานนะ อร่อย ส่วนอะโวคาโดก็เป็นโปรตีนดีๆนะคะ แล้วก็แอบกินขนมนะคะ แล้วก็แบ่งโรสกินด้วยนะ โรสมันนั่งอยู่ข้างๆ อันนี้มีเพื่อนร่วมงานเขาทำเค้กมาให้นะคะ โรวัน ตอนที่พี่กลับไทยอ่ะพี่ซื้อทุเรียนกวนมาฝากเขา เขาก็เลยเอาไปแปรรูปทำเค้ก เดี๋ยวเลิกงานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปดูซิว่าเค้กที่เขาทำออกมารสชาติเป็นยังไง พี่ก็บอกเขาจริงๆอ่ะ เอามาฝากเฉยๆนะ ทุเรียนกวนเนี่ยเห็นว่าเธอชอบกิน ไม่ต้องทำอะไรให้ฉันก็ได้ แต่เขาก็อยากจะทำเป็นการตอบแทน ก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โรวันนี่เมื่อก่อนเขาก็เป็นพนักงาน เขาเป็นเชฟมาก่อนนะคะ เขาเคยเป็นเชฟมาก่อน แล้วเขาก็มาทำงานที่นี่ ตอนแรกเขาก็ทำงานเป็นพนักงานธรรมดาเหมือนพี่นี่แหละ พอตอนหลังเขาก็เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการนะคะ แต่เราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่นะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ก็เป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นที่เพื่อนร่วมงานกะของเราก็จะทยอยกันกลับบ้านนะคะ บางทีเจอผู้ร่วมงานขี่จักรยานผ่านหรือว่าขับรถผ่าน เราก็จะโบกมือทักทายบ๊ายบายยิ้มแย้มกันนะคะ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เขาขี่จักรยานผ่าน พี่จะไม่ขี่นะคะ เพราะว่าหนาวค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็เหนื่อยล้าจากการทำงาน ฉันอยากจะกลับบ้านหิวข้าวแล้วล่ะ อยากจะกินข้าวอย่างเดียว จริงๆพี่เจี๊ยบเป็นคนใจดีนะ แต่ว่าก็เป็นคนที่ถ้าเกิดใครทำให้เจ็บช้ำน้ำใจก็จะเจ็บฝัง ก็จะแค้นฝังหุ่นเหมือนกันนะ ก็จะไม่ลืมง่ายๆนะ อ่ะ พอกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาเปิดดูซิว่าเค้กที่เพื่อนร่วมงานทำให้อะหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะปกติพี่เจเป็นคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนแปรรูปนะ ทุเรียนกวนไม่ชอบ ขนมที่ทำจากทุเรียนก็ไม่ชอบนะ กินได้แต่ทุเรียนกับอย่างมากก็คือทุเรียนอบหรือว่าทุเรียนทอดที่เป็นมันฝรั่งอะเนาะ แต่ถ้าเป็นทุเรียนแบบอื่นน่ะไม่อยากกินเลย แต่อยากจะบอกว่าอันนี้ชิมไปแล้วนะที่เพื่อนร่วมงานทำให้เนี่ยอร่อยมาก สมกับที่เขาเคยเป็นเชฟมานะคะเขาทำได้ดีมากเลยแบบอร่อยเดี๋ยว ต้องไปชมเขาซะแล้วนะคะว่า ขนมที่เธอทำมาให้ฉันอร่อยมาก ระหว่างที่ทานข้าวไปก็จะเป็นเวลาที่ใช้กับครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เราจะได้ถกเถียง เราจะได้เล่าเรื่องชีวิตประจำวันของเรา เราจะได้คุยกันช่วงนี้แหละ เหมือนตอนที่ลูกเด็ก ๆ ก็จะเป็นเวลาที่เฮ้ยเป็นเวลาของครอบครัวที่เราจะได้มานั่งทานข้าวกันบนโต๊ะ แล้วก็คุยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเอ๊ะทำไมพี่เจี๊ยบกินไปด้วยคุยไปด้วยเพราะมันเป็นเวลาของครอบครัวจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาต่อด้วยการทำขนมขบเคี้ยวเอาไว้กินนะ ก็คือเป็นแผ่น ที่พี่ตัดอยู่นี้นะ ก็จะเป็นสาหร่ายแผ่น แล้วพี่ก็จะเอามาทำกับ แผ่นกลมๆขาวๆเมื่อกี้ก็คือ ปอเปี๊ยะยวนนะจ๊ะ ก็จะเอาปอเปี๊ยะยวนนะไปผ่านน้ำแล้วก็เอามาติดกับแผ่นสาหร่าย แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาเนี่ยนะคะปอเปี๊ยะยวนเห็นไหมเอาไป แปะกันอย่างนี้นะคะ โดยใช้น้ำเป็นตัวช่วย แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เอาเข้าหม้ออบลมร้อน อบด้วยอุณหภูมิ 180 ประมาณ 4 นาที แต่ใน 4 นาทีก็ต้องมากลับดูนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแผ่นที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะ แล้วเขาก็จะค่อนข้างที่จะกรอบ แล้วก็อร่อยเมื่อเสร็จแล้วนะ เห็นไหมพี่ก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย ใครจะเอาไปลองทำก็ได้นะ พี่ก็เห็นเมื่อก่อนที่จัมโบ้นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายนะ ก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะ จริง ๆ มันก็ทำไม่ค่อยยากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะ เพียงแต่พี่เจไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆ เพราะว่าเอาตรงๆก็คือขี้เกียจนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วพอออกมาแผ่นเขาก็จะกรอบๆเหมือนแบบเวลาที่ใครกินอะไรนะ ทอดหนังปลาอะไรแบบนี้ค่ะ จะประมาณนั้นนะเนาะ จริงๆ ถ้าใครอยากที่จะลดหุ่นหรือดูแลสุขภาพนะ ไม่ใช่แค่อาหารที่เรากินนะคะ แต่ขนมที่เรากินน่ะเพราะบางทีเราก็อยากกินขนมเนาะต่อให้เราจะพยายามลดหุ่นหรือดูแลหุ่นยังไงก็ตามเนี่ย ขนมที่เรากินก็เป็นส่วนสำคัญนะ ถ้าเกิดเราทำกินเองได้มันก็จะดีนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยการอบกุนเชียงค่ะ กุนเชียงพี่ชอบกินมาก กุนเชียงนี่ซื้อติดมาจากเมืองไทย 5 กิโลนะคะ แล้วก็ซื้อหมูหยองติดมา 10 กิโล คือกระเป๋าเนี่ยน้ำหนัก 30 โลเนี่ยเต็มไปด้วยของกินอัดแน่นๆปลากงประกอบนะ เป็นกุนเชียงที่ซื้อมาจากสุรินทร์ค่ะ เมื่อก่อนพี่จะโตมาที่สุรินทร์นะอยู่ที่สุรินทร์ประมาณ 14 ปีนะคะ แล้วกุนเชียงกับหมูหยองของสุรินทร์น่ะอยากจะบอกว่าเธออร่อยมากๆ อันนี้ก็คือแผ่นสาหร่ายที่อบเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมาก กินไปแล้วได้ยินเสียงแบบกรุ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 บ แล้วก็รสชาติโอเคเลยนะ แคลอรี่ไม่เยอะ พี่จะต่อด้วยการอบกุนเชียงเอาไว้กินพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟัง เจอกันคลิปหน้านะคะ ดุยดุย